สายรัดของแบบนี้ อย่าเพิ่งนำไปทิ้งนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับ ถ้ามีแบบนี้ อยู่ที่บ้าน อย่าเพิ่งนำไปทิ้งนะครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมา นี่ครับคุณผู้ชมครับ สายรัดแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ เวลาเราซื้อของ หรือว่าซื้ออุปกรณ์ ที่ใหญ่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นหรือว่าเครื่องซักผ้านะครับ ส่วนมากแล้วมันจะมีสายรัดแบบนี้มาให้นะครับ สายรัดดำๆแข็งๆแบบนี้ครับ เราอย่าเพิ่งนำไปทิ้งนะครับ สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในบ้านเรือนของเราได้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้พ่อเพลินจะ นำสายรัดแบบนี้ครับ ไปใช้ประโยชน์ครับ ไปดูกันครับว่าเราจะใช้ประโยชน์ของสายรัดแบบนี้ ยังไงครับ ไปนะครับ ไปดูด้วยกันเลยครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ สายรัดแบบนี้ครับ เวลาเขารัดของมานะครับ มันจะเหนียวจะแน่นนะครับ สายรัดแบบนี้ครับ เราอย่าเพิ่งนำไปทิ้งนะครับ สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับ เป็นกิ๊บติดสายไฟได้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับ แบบนี้เลยครับนี่ครับ นี่ครับ เราจะตัดแบบนี้ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เวลาเราติดนะครับ เนี่ย มันจะแน่นครับ เราไม่ต้องใช้กิ๊บเลยครับ เพียงเราใช้แบบนี้ครับ ก็สามารถทำเป็นกิ๊บติดสายไฟได้ด้วยนะครับ มีประโยชน์เลยครับแบบนี้ครับ เหนียวด้วยครับ ทนด้วยนะครับ แบบนี้ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ สายไฟแบบนี้ เราก็สามารถนำกิ๊บแบบนี้มาติดได้เหมือนกันครับ เนี่ยแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ แบบนี้ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เวลาเราติดนะครับ มันก็จะแน่นนะครับ ไม่มีหลุดนะครับแบบนี้ครับ เพียงแค่เราใช้กิ๊บแบบนี้ครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ ประโยชน์ของสายรัดครับ สายรัดแบบนี้ครับ เราไม่ต้องทิ้งนะครับ สามารถนำมาใช้ประโยชน์ก็คือติดสายไฟ เป็นกิ๊บติดสายไฟได้เลยครับนี่ครับ ไม่หลุดง่ายด้วยครับ เราไม่ต้องไปหาซื้อพวกกิ๊บ ติดสายไฟมาทำ หรือว่ามาติดนะครับ เพียงเราใช้แค่สิ่งนี้ครับ ก็สามารถติด ได้แบบนี้ โดยไม่หลุดง่ายและใช้ได้นานด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ต่อเสร็จแล้วครับ ไฟครับ เราใช้กิ๊บแบบนี้ครับ คือสายรัดของเรานะครับเนี่ยครับ ใช้แทนกิ๊บได้เลยครับแบบนี้ครับ เราไม่ต้องไปหาซื้อ กิ๊บแพงๆครับ เพียงแค่เราใช้สายรัดแบบนี้ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ กิ๊บที่เราใช้ครับ แบบนี้ครับ สายรัดแบบนี้ครับ เราไม่ต้องไปหาซื้อนะครับ เนี่ย มีประโยชน์จริงๆครับ สายรัดของนะครับ เราสามารถนำมา ทำเป็นกิ๊บแบบนี้ได้เลยครับ และทนทานเหนียว ไม่มีหลุดง่ายด้วยครับ แบบนี้ครับ นี่เห็นไหมครับ ต่อสายไฟ เราใช้กิ๊บแบบนี้ได้เลยครับ คุณผู้ชมครับ เป็นยังไงบ้างครับ คุณผู้ชมครับ ในการนำสายรัดแบบนี้ครับ มาใช้ประโยชน์ในบ้านเรือนของเราในวันนี้ครับ ขอเพลินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ คุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ